ใต้แป้น STORY วันนี้นะครับขอมารีวิวรองเท้า Puma MB.02 นะครับหรือรองเท้า Signature Shoe ของ lameloball หนึ่งในผู้เล่นที่มีคนนิยมมากที่สุดในยุคนี้นะครับต้องบอกว่า lameloball เนี่ยเป็นที่นิยมในเด็กวัยรุ่น เรียกว่าทำคลิปไหนมาเนี่ยคนดูกระจุยกระจายนะครับแล้วก็เป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยขอพูดอย่างตรงๆนะครับตรงไปตรงมาเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมได้ข่าวมาว่า Puma MB.02 เนี่ยต้องสั่งจากนอกประเทศเท่านั้นแล้วก็พอเข้าไทยที่ Puma เนี่ยมากี่ทีกี่ทีก็ขายหมดตลอดผมเองเนี่ยพูดตามตรงนะว่าผมก็แปลกใจว่าเฮ้ยหรือเพราะว่าคนมันชอบลาเมโลนะคนมันเลยสนใจรองเท้าคู่นี้นะครับจนวันนี้ Puma Thailand เนี่ยได้ส่งรองเท้า Puma MB.02 มาให้ผมลองแล้วพอผมได้ลอง test รองเท้าจริงๆเนี่ยผมเข้าใจจริงๆแล้วว่าทำไมรองเท้าคู่นี้ถึงขายดีนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงเป็นข้อๆมีจุดไหนบ้างไปลองรับฟังดูนะครับอย่างแรกนะครับผมพามาดูข้อมูลโดยรวมของรองเท้ารุ่นนี้กันก่อนนะครับรองเท้าคู่นี้ออกตั้งแต่ตุลาคมในปี 2022 นะครับเป็นรองเท้า Signature Shoe ของ lameloball น้ำหนักของรองเท้าเนี่ยอยู่ประมาณ 410 ถึง 430 กรัมนะครับต้องบอกว่าเป็นรองเท้าที่มีน้ำหนักเบา รองเท้าเป็นรองเท้าแบบ mid top เป็นรองเท้าข้อกลางนะครับจุดดีจุดแรกเลยเนี่ยนั่นคือการยึดเกาะพื้นสนามพื้นรองเท้าใช้ลายสักของ lameloball มาทำเป็นพื้นรองเท้านะครับต้องบอกว่าพื้นรองเท้าของรุ่นนี้หนึบมากๆหนึบแบบหนึบสุดๆแล้วก็ถ้าเล่นในปาเก้เนี่ยเสียงที่มันเสียดสีกันแบบจิ๊ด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  ชัดมากๆนะครับต้องบอกว่าถ้าเรื่องความหนึบเนี่ยให้10คะแนนเต็ม10เลย จุดที่2นะครับนั่นคือการรองรับแรงกระแทกหรือว่า cushion ที่นักรีวิวชอบพูดกันนะครับต้องบอกว่าการรองรับแรงกระแทกเนี่ย Puma MB.02 เนี่ยเขาใช้โฟม EVA Foam กับ Nitro Foam นะครับมันเป็นโฟมที่ให้ความรู้สึกนะครับเวลาใส่รองเท้าคู่อื่นเนี่ยอาจจะได้ความรู้สึกแบบเด้งกลับมานะครับแต่รองเท้าคู่นี้มันไม่ได้มีความเด้งตอบสนองแบบรองเท้าคู่อื่นมันจะเป็นรองเท้าที่รองรับแรงกระแทกพอกดเท้าไปเนี่ย โฟมมันแบบเขาผสมมาแบบพอดีพอดีเท้าลงไปเนี่ยมันจะละมุนเวลาลงพื้นไปเนี่ยมันจะนุ่มมันจะได้ความรู้สึกว่านุ่มมันได้ไม่ได้ความรู้สึกแบบยวบแบบยวบไปเลยนะแต่มันแบบนุ่มละมุนแล้วเวลาออกตัวจากปลายเท้าเนี่ยมันจะมีความรู้สึกตอบสนองนิ่มๆปลายเท้ามานิดนึงต้องบอกว่าในวันที่อายุเยอะแล้วเนี่ยความสัมผัสรองเท้าที่ใส่แล้วรู้สึกสบายเนี่ย รองเท้าคู่นี้ตอบโจทย์มากเรื่องความสบาย ในฐานะนักรีวิวหนึ่งคนนะครับ เวลาใส่รองเท้ายุคใหม่มากๆ มันมีการใส่เทคโนโลยีเยอะๆเข้าไปเนี่ย ในช่วงแรกนะครับ รองเท้าที่ยังไม่เข้ากับเท้าเราเนี่ยจะปวดเท้ามากๆ แต่ Puma MB.02 เนี่ยเป็นรองเท้าที่ใส่ครั้งแรก ใส่ทันทีสบายทันควันนะครับ ใส่ปุ๊บนุ่มลงแบบสบายเท้ามากๆ คือไม่มีอาการปวดเท้าเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ต้องบอกว่าการรองรับแรงกระแทกเนี่ย ด้วยที่มันเป็นรองเท้าของ point guard เนี่ย ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะรองรับแรงกระแทกไม่เยอะมากนะครับ แต่พอใส่จริงๆเนี่ยรองเท้าคู่นี้รองรับแรงกระแทกและสามารถใส่ได้ตั้งแต่ point guard ยันเซนเตอร์ เซนเตอร์ที่กระโดดลงมารองรับแรงกระแทกคู่นี้รองรับแรงกระแทกดีมากๆนะครับ อันนี้ชื่นชมเลยถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็วัสดุรองเท้า upper รองเท้าเนี่ยใช้ผ้า mesh ผ้าตะข่ายอย่างดีนะครับ ระบายอากาศได้ดี นี่คือจุดแข็งของรองเท้าคู่นี้นะครับ แล้วก็วัสดุของเขาเนี่ย ถ้าคุณลองจับลองบีดลองบีบดูเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นรองเท้าคู่หนึ่งเนี่ยที่น่าจะเป็นวัสดุที่ทนทาน สามารถใส่อายุการใช้งานเนี่ยน่าจะยาวมากๆ นักรีวิวต่างประเทศหลายต่อหลายที่เนี่ยก็ให้เรื่องความทนทานของพูม่าว่าเป็นจุดแข็งของเขาเลยก็ว่าได้นะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับ นั่นคือความ support นะครับหรือว่าความปลอดภัยเนี่ยรองเท้าคู่นี้มีหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับเขาให้รูร้อยเชือกมาเยอะมาก ครั้งแรกที่จับรองเท้าเนี่ยรูร้อยเชือกบนสุดเนี่ยมันดูสูงมากๆนะครับ ผมเนี่ยในฐานะที่เป็นเหมือนพวก point guard นะ ผมจะไม่แบบชอบรองเท้าที่มันคล่องๆ ผมเลยไม่ผูกเชือกรองเท้าถึงจุดบนสุด ก็ใส่เล่นได้ ใส่เล่นได้รู้สึกแบบปกติ ไม่มีอะไรผิดเพี้ยนนะครับ แต่พอร้อยเชือกถึงขั้นรูที่สูงสุดเนี่ย จากเดิมเนี่ยเวลาร้อยเชือกเกือบบนสุดเนี่ย ความมั่นใจความใส่แล้วมันเข้ากับเท้าเนี่ย มันอยู่ประมาณ 80%อยู่ในเกรดที่ดีเลยแหละ แต่พอร้อยเชือกถึงขั้นสูงสุดเนี่ย มันกลายไปเป็นจุด perfect กลายไปเป็นจุดที่ว่าเท้าเรากับรองเท้าเนี่ย มันไปด้วยกัน มันเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกันแล้วมันเข้ากับเท้ามาก มันไม่มีความรู้สึกว่ารองเท้าเนี่ยมันโคลงเคงหรือมันมีการเคลื่อนที่ในเท้าเลย มันล็อกเข้ากับเท้าพอดีนะครับ แล้วก็หนึ่งจุดที่ผมรู้สึกได้จากรองเท้าคู่นี้เนี่ย เวลาผมข้ามบอล ผมข้ามเข้าไปตรงกลาง ดีดบอลออกแล้วเท้าลงสู่พื้นเนี่ย มันมั่นใจมากๆว่ามันปลอดภัย มัน safe ข้อเท้าหัวเข่า แล้วมันเป็นรองเท้าที่มันล็อกดาวน์แบบสมบูรณ์แบบนะครับ จุดนี้ถ้าด้านล็อกดาวน์เนี่ยผมก็ให้ 10 เต็ม 10 เช่นกันนะครับเอาละภาพรวมสุดท้ายเนี่ยรองเท้าคู่นี้นะครับ ถามว่าใส่ตรงไซส์ได้ไหมสำหรับผมผมใส่ตรงไซส์นะ แล้วก็ปรับถุงเท้าเป็นถุงเท้าพอดีพอดีเอา ต้องบอกว่าตอนนี้ ประเด็นหนึ่งเนี่ยคือคนเนี่ยมักจะคุยกันว่าเฮ้ยรองเท้ามัน over หรือ under ซึ่งคู่นี้ใส่ตรงไซส์ได้รองเท้าไม่ได้บีบไม่ได้แคบจนต้องเพิ่มไซส์ใส่ตรงไซส์ได้แต่ว่าถ้าคนใส่ชอบถุงเท้าหนาๆเนี่ยก็อาจจะต้องเพิ่มครึ่งเบอร์ก็ว่ากันไปนะครับอันนี้คือแต่ถ้าพื้นฐานรองเท้าเนี่ยใส่ตรงไซส์ได้เลยแล้วก็เมื่อใส่ตรงไซส์เนี่ยคุณจะเค้นศักยภาพของรองเท้าได้อย่างดีที่สุดนะครับอันนี้คือรีวิวภาพรวมของรองเท้าคู่นี้นะครับส่วนจุดที่อาจจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขนะครับจุดแรกเนี่ยคือรองเท้าคู่นี้ไม่เหมาะกับปูนหยาบเลยนะครับด้วยวัสดุหน้าเท้าเนี่ยที่มันแบบไม่ได้แข็งแกร่งทนทานมาสู้ปูนนะครับใครที่เล่นปูนหยาบเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ควรนะครับแล้วก็ใครที่เล่นปูนขัดรองเท้าคู่นี้ไปไหวลงยิมจะดีมากลงสนามไหนฝุ่นเยอะฝุ่นแน่นๆเนี่ยรองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้ากินฝุ่นอาจจะต้องปาดพื้นบ่อยหน่อยแล้วก็จุดที่อาจจะต้องถ้าปรับปรุงอีกนิดนึงเนี่ยจะ perfect นะครับนั่นคือเชือกรองเท้าเมื่อเชือกรองเท้าเนี่ยรูร้อยเชือกมันเยอะร้อยไปถึงจุดบนสุดเนี่ยเชือกมันจะสั้นไปนิดนึงถ้าเพิ่มอีกสัก20เซนเนี่ยผมบอกเลยว่ารองเท้าคู่นี้ perfect มากๆนะครับเอาล่ะครับในเมื่อเราได้รีวิวทีหลังเนี่ยเราก็จะมีข้อมูลประกอบในมือนะครับนักรีวิวที่เก่งๆในต่างประเทศที่เขายอมรับกันเนี่ยอย่างโซดอปเนี่ยได้บอกว่ารองเท้าของ lameloball รุ่นนี้เป็นรองเท้าที่ทำงานได้ดีมากๆแล้วก็การรองรับแรงกระแทกก็สุดยอดการยึดเกาะพื้นนี้น่าทึ่งสุดๆเขามองว่าใครเป็นแฟน lameloball ที่ต้องการรองเท้าสวยแล้วก็คุณภาพดีเนี่ยคู่นี้เหมาะสมมากๆแล้วก็ทีมมาร์คเชนนะครับได้บอกว่าถ้าคุณเป็นแฟน lameloball เนี่ยแล้วชอบรองเท้ายึดเกาะดีๆเนี่ยแล้วก็รองรับแรงกระแทกดีๆเนี่ยรองเท้าคู่นี้ตอบโจทย์และเป็นรองเท้าที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้แล้วก็นักรีวิวคนต่อมาเนี่ย Run State Tech นะครับเขาบอกว่ารองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่ไม่มีข้อเสียเลยเป็นรองเท้าที่ยอดเยี่ยมมากๆถ้าจะแนะนำรองเท้าพูม่าให้กับคุณเนี่ยเขาบอกว่าลองเอารองเท้า puma lameloball MB.02 ไปลองใส่ดูเขาให้10คะแนนเต็ม10เป็นรองเท้าที่ดีที่สุดสำหรับเขาในปีนี้เลยนะแล้วก็คนสุดท้ายนะครับนั่นคืออีวานยี่นะครับเขาบอกว่ารองเท้าคู่นี้ถ้าดูรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันเหมือนรองเท้า sneaker ทั่วไปรองเท้าแฟชั่นใส่เที่ยวทั่วไปแต่ถ้ามาดูวัสดุและคุณภาพของรองเท้าคู่นี้โดยรวมเนี่ยเขาให้ 9.1 คะแนนเต็ม 10 เลยนะครับสรุปสุดท้ายจากผมนะครับรองเท้าคู่นี้ถ้ารองเท้าสีทั่วไปเนี่ยแบบ Rick and Morty เนี่ยที่ราคาแรงๆนะราคาเริ่มต้นเนี่ยมันประมาณ 5,900 บาทแล้วก็ได้วัสดุแบบนี้คุณสมบัติแบบนี้ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับแล้วก็ ภาพรวมเนี่ยเป็นรองเท้าที่ใส่ได้ทุกตำแหน่ง point guard ยันเซนเตอร์ใส่ได้ มันเป็นข้อ mid ถ้าใครชอบข้อ low เนี่ยอาจจะไม่ถูกใจนิดหน่อย แต่เซนเตอร์เนี่ยถ้าต้องการความมั่นคงเนี่ยรองเท้าคู่นี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีนะครับ รองเท้าสามารถใส่ตรงไซส์ได้ และก็สรุปสุดท้ายนะครับ ร้านพูม่าสาขาเมกะบางนานะครับ เขาได้เอาโปรโมชั่นประจำเดือนนี้มาฝากนะครับ ในวันที่1ถึง31 มีนาคมเนี่ย เมื่อซื้อสินค้าครบ 3,500 บาท คุณจะได้รับส่วนลด 10%และก็โปรโมชั่น Payday นะครับ วันที่ 29ถึง31 มีนาคม ถ้าคุณซื้อครบ 5,000 บาท ได้ลดเพิ่ม 600 บาท ถ้าคุณซื้อครบ 6,000 บาท คุณจะได้รับคูปองส่วนลด 600 บาท เพื่อใช้ในครั้งถัดไปนะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ย อย่างสี Rick and Morty เนี่ยที่คนหากันให้ควักเนี่ย ราคาป้ายเนี่ยอยู่ที่ 5,900 บาท ถ้าโปรโมชั่นเดือนนี้ลดไป 10%แล้วบวกกับลด 600 บาทเนี่ย จาก 5,900 บาทเนี่ยจะเหลือ 4,710 บาทนะครับ ถ้า 4,700 เนี่ยเหมาะสมจะกลายแบบคุ้มสุดๆอะคุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงนะครับ หรือว่าสี Jade เนี่ยเป็นสีที่พรีเมียมหน่อย 6,500 บาท ลด 10%แล้วบวกกับลด 600 บาท จะเหลือ 5,250 บาทนะครับ โปรโมชั่นนี้นะครับจะมีเฉพาะที่ร้านพูม่าสาขาเมกะบางนาเท่านั้นนะครับ ใครไปสาขาเมกะบางนาเนี่ยก็ลองไปจับจองดูรองเท้าราคาดีๆแบบนี้ ต้องบอกว่าปีนี้พูม่าเนี่ยเขาพยายามจะใส่เทคโนโลยีไปในรองเท้าให้มากที่สุดนะครับ ใครที่เป็นแฟนที่แบบอยากเปิดใจกับรองเท้าแบรนด์ใหม่ๆพูม่าคือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ หวังว่ารองเท้าพูม่าเนี่ยจะไปเป็นหนึ่งในรองเท้าที่ทุกคนเนี่ยอยากทดลอง และก็บอกสุดท้ายจริงๆว่ารองเท้าคู่นี้มันดีจริงๆ มันถึงขายดีนะครับ